เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kinsled กันเช่นเคยฮะและวิดีโอคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาสุ่มผลตามคอมเมนต์ของน้องๆหนูๆกันนะครับก็มีคอมเมนต์เข้ามากันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก่อนที่จะไปสุ่มนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอ่านดูก่อนนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าอะไรบ้างมีหลายสูตรเลยนะฮะที่น้องๆเขาคอมเมนต์กันเข้ามานะฮะก็จะมีทั้งพี่กระโดด9ครั้งและ reset ตัว3ครั้งจะได้ผลพระพี่ต้องโชว์ skill ให้ NPC ก่อนสุ่ม
วิ่งรอบ NPC รับ quest ของเกาะลิง 3 รอบแล้ว reset ตัว 1 รอบ และตีลิง 3 ตัว ไม่รู้ได้ผลอะไรไปลุ้นเองครับอ้าว
สรุปมันได้ผลดีหรือไม่ดีเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแล้วก็มันมีคอมเมนต์หนึ่งนะฮะบอกว่านี่สูตรของผมครับพี่มันเป็นสูตรที่ได้ผลจริงๆ 1. นำเนื้อวัวมาแล้วทำความสะอาดแล้วซับให้แห้งจากนั้นลอกผังผืดของเนื้อวัวออกให้หมดไม่ใช่แล้วอันนี้มันคือสูตรอะไรของมันวะเนี่ยแล้วก็ 2. สับเนื้อวัวให้ละเอียดพอประมาณเฮ้ยอะไรวะ 3. ตักเนื้อวัวใส่ชามผสมใส่พริกป่นน้ำปลาและข้าวคั่วเอาโหต้องมีกระเทียมแล้วเนี่ยปริมาณความแซ่บตามต้องการเฮ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ยกูว่าชัวร์ลาบแน่ๆ <laughs> เอาละครับก่อนจะไปสุ่มผลเนี่ยพี่ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กับน้อง EQ กันด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันเลยผลแรกนะฮะผมจะลองกระโดดต่อหน้าคนสุ่ม5ครั้งนะ1 2 3 4 5แล้วก็ใช้ skill อะไรก็ได้โอเคผมใช้ skill นี้แหละปึ้งโอเคแล้วก็ไปรับ quest ลิงยักษ์มา
สูตรผล
รับ quest ลิงยักษ์ Gorilla King โอเคนี่รับ quest เรียบร้อยไปตีลิงยักษ์กันปึ๊บมาจากนั้นกดสุ่มได้เลยน้องเขาบอกนะโอเค5 4 3 2 1กดสุ่มปึ๊บปั๊บเฮ้ยท่านผู้ชมได้ผลไฟฮะโอ้โห
ผลที่คิวใช้เลย
ถือว่าเป็นผลดีเลยนะฮะท่านผู้ชมโอเคผมขอเก็บก่อนแล้วกันฮะอุ้ยน้องคนนี้ถือว่าได้ผลดีเลยนะฮะดีดีดีเอาเรื่องเลยนะสูตรนี้นะฮะโอเคได้ก่อนที่จะไปสุ่มผลต่อไปนะฮะมันก็จะมีเวลา cooldown 2ชั่วโมงระหว่างรอ cooldown นะฮะผมก็จะไปฟาร์มเก็บตังค์โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาสุ่มผลต่อไปเลยนะฮะให้กระโดด9ครั้งและ reset ตัว3ครั้งจะได้ผลพระโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองสูตรนี้ดูมาสูตรนี้จะเป็นน้อง EQ ที่เป็นคนลองนะฮะเดี๋ยวน้อง EQ เข้ามาใกล้ๆหน่อยโอเคเริ่มเลยครับน้อง EQ
1 2
4 5 6 7 8 9 โอเคแล้วก็
8 9 8 9 10
reset ตัว3ครั้งโอ้โหแล้วพวกนี้มันตีกันอะไรตรงนี้เฮ้ยน้อง EQ reset ตัวไปแล้ว1ครั้งนะครับน้อง EQ reset ตัวไป2ครั้งแล้วโอเคเดี๋ยวเรามารอดูนะฮะครั้งที่3ลอยมาแล้วมาน้อง EQ จะ reset ตัวครั้งที่3 นี่น้อง EQ reset ตัวครั้งที่3แล้วนะฮะโอเคมาเรามาลุ้นกันครับท่านผู้ชมว่าน้อง EQ จะได้ผลอะไร โอ้โหพวกนี้ก็มาตีกันอะไรตรงนี้ โอเคมาน้อง EQ จะสุ่มแล้วนะฮะไหนมาดูด้วยหน่อย สุ่มเลย เฮ้ยท่านผู้ชมน้อง EQ ได้ผล smoke นะฮะโอ้โหไอ้ผลนี้ก็ถือว่าดีนะฮะผมว่าดีเก็บเวลเร็วในช่วงต้นเลยนะฮะผล smoke เนี่ยโอเคผลนี้ก็ยังไม่ได้นะฮะคือน้องเขาการันตีว่าได้ผลพระแต่มันไม่ได้โอเคแล้วผลต่อไปนะฮะต้องมีการ cooldown 2 ชั่วโมงระหว่างนั้นเดี๋ยวผมจะขอไปฟาร์มก่อนนะฮะเพื่อเก็บตังค์โอเคครับ เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราก็ไปฟาร์มเก็บตังค์มาต้อง2 ชั่วโมงนะฮะแล้วเราก็จะมาสุ่มผลต่อแต่จริงๆแล้ว2 วันฮะ โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะมาสุ่มผลเขาบอกไว้ว่า1พิมพ์คำว่าขอผลนะลุงสุดหล่อ2เดินวน3 รอบ3กระโดดหน้าคนสุ่ม3 ทีแล้วพิมพ์คำว่าสาธุ99จะได้ผลพระถึง 50% เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคมาผมจะเริ่มเลยนะฮะพิมพ์คำว่า ขอผลนะ ขอ ผล นะลุง สุดหล่อ ปึ้งโอเคตอนนี้ก็พิมพ์ไปแล้วนะฮะว่าขอผลนะลุงสุดหล่อแล้วก็เดินวน3 รอบ เดี๋ยวตอนนั้นผมเดินวนซ้ายไปในคลิปนั้นนะได้ผลไม่ดีผมขอวนขวาแล้วกันรอบนี้อ่ะปึ๊บนี่1 รอบ อ่ะปึ๊บ2 รอบ อ่ะปึ๊บ3 รอบ แล้วก็กระโดดหน้าคนสุ่มอีก3 ทีนะฮะ1 2 3โอเคครบ3 ทีแล้วพิมพ์คำว่าสาธุ99โอเค มา ชอบนักสาธุเนี่ย สาธุ99ปึ้ง ต่อไปแล้วก็สุ่มได้เลยนะฮะน้องเขาบอกโอเคผมจะเริ่มสุ่มเลยนะฮะท่านผู้ชมก่อนจะไปดูนะฮะผมขอคนละ1ไลค์ก่อนนะครับโอเคขอบคุณครับมาปึ๊บ เราจะได้ผลอะไร การสุ่มผลครั้งนี้ใช้เงิน 42,550 นะฮะตังผมก็พอโอเคผมจะกดสุ่มไปเลย5 4 3 2 1ปั๊บ ผลกากมากเลยฮะท่านผู้ชม
ผมกากมากเลยฮะ
มีแล้วด้วยต้องทิ้งนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห ต้องทิ้งต้องทิ้งอุ้ยน้องคนนี้บอกไม่ได้ไม่ได้โอ้โหสูตรนี้ไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี ทิ้งไปเลย โอเคผมจะทิ้งผลไว้ตรงนี้เลยนะฮะ วางโอเคมาทีนี้มาตาของน้อง EQ นะฮะจะสุ่มมาน้อง EQ พิมพ์ ทับ E น้องคิวจะพิมพ์ช้านิดนึงนะฮะ ทับตัว E
ไม่ใช่
E แล้วก็พิมพ์คำว่าเกเร กอไก่ สระเอรอเรือ โอเคน้องคิวพิมพ์คำว่า ปึ๊บ ทับ E เกเรแล้วนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้น้องคิวพิมพ์ไปแล้วโอเคอีคิวไปสุ่มเลย คิวจะได้ผลอะไรฮะท่านผู้ชม อย่าบอกนะได้จริงจริงๆ ได้อะไรคิว
แม็กมา
เฮ้ยท่านผู้ชมน้องคิวได้แมกมาโอ้โห ถือว่าเป็นผลดีนะฮะท่านผู้ชมผลแมกมาเนี่ยโอ้โห ฟาร์มง่ายนะฮะท่านผู้ชมผลนี้ เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราไปฟาร์มเก็บตังมานะฮะมาดูกันว่าวิธีต่อไปนี้จะเป็นวิธีอะไรมีน้องคนหนึ่งนะครับบอกว่าพี่ต้องพิมพ์ว่าขอผลหน่อยสุดสวยเฮ้ย วิธีนี้อาจจะได้ผลจริงๆหรือเปล่าผมจะไปพิมพ์ใกล้ๆนะข้างๆหูไอ้เจ้าตัวลุงคนนี้เลยสงสัยลุงตัวนี้เขาเป็นเกย์หรือเปล่าเกย์เขาต้องบอกว่าสุดสวยลุงเขาถึงจะชอบใจอะนะอุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอ ผล หน่อยสุด สวย โอเค ผมจะพิมพ์แล้วนะฮะท่านผู้ชมขอผลหน่อยสุดสวยปึ๊บโอเคผมพิมพ์ไปแล้ว มา แล้วเราก็จะมาสุ่มกันนะฮะว่าจะได้ผลอะไรปึ๊บกดเข้าไปเลย ตึ๊บ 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 เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยผมได้ผลแมกมาท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย จัดเก็บก่อนโอเคผมเก็บผลได้แล้วมาทีนี้วิธีต่อไปนะฮะมีน้องอีกคนบอกว่าขอเกย์พ่อค้าเฮ้ยขอเกย์พ่อค้านี่คือยังไงอ่ะผมไม่รู้มาอีคิวขอเกย์พ่อค้าคืออะไร เฮ้ยไปตุ๋ยตูดมันเหรอ ขอเกย์พ่อค้านี่คือตุ๋ยตูดเหรออ่ะน้องคิวเริ่มเลยไปตุ๋ยตูดพ่อค้าเลยอ่ะน้องคิวไปตุ๋ยตูด ตุ๋ยตูดมัน ตุ๋ยตุ๋ยนะอีคิวตุ๋ยยัง ตุ๋ยแล้วใช่ไหมมาไปกดสุ่มเลย
นี่มันฆ่าเราไม่ได้
เฮ้ยตัวนี้ก็แกล้งเราซะ คิวสุ่มยัง
ผลล็อกเก็ตโคตรกาก
โอ้โห ตุ๋ยตูดพ่อค้าได้ผลล็อกเก็ตพ่อค้าก็จะบอกว่าเอ้ยแกมาตุ๋ยตูดฉันทำไมดิฉันเจ็บเอ้ยโอ้โหเขาเลยให้ผลกากซะเลยโอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมผมก็คิดว่าการใช้สูตรสุ่มผลเนี่ยนะมันอาจจะไม่ได้ผลจริงๆนะครับท่านผู้ชมหรือว่าน้องคนไหนมีสูตรที่ว่าใช้ได้ผลจริงๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะฮะหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องอีคิวทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ